วัสดีจ้าครูน้อย101จ้า เมื่อนี้น้องเพลง เพิ่นให้มาเจิมรถให้น้องเพลง
ถอยรถใหม่
ถอยรถป้ายฟ้าป้ายสีฟ้าของน้องแพร
แต่ว่าเอื้อยยึดแล้ว
มาให้น้องขี่แน่น้องขี่ได้บ่
<laughs> น้อง น้องถอยรถใหม่เมื่อวาน
มา
มาให้น้องเพลงลองขับเบิ่ง ไป ให้น้องเพลงลองขี่เบิ่ง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปปืนๆเด้อลูกเด้อไป ไปปืนๆอุ้ยเบิ่งผลเพิ่นหาวจนว่าเอาน้องนั่ง น้องก็ได้6 เดือนมาท่านหัวกะปิกะแป๊กแล้วจ้า ขับเลยลูกขับเลย ปืนบืน บืนบืนเลยบืนบืนเลย
ไม่
บืนบืนยกล้อเลยแพ้พายกล้อเลยเอ้ยยกล้อเลย พายกล้อเลยบ่ลูก กระต่ายน้อยกระต่ายหน่อยก็มี
บ่จับแล้วนี่
นั่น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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 เอากระต่ายมาเอากระต่ายมา
เอ้า กระต่ายท่าหลุด
โอ้ยกระต่ายทานหลุด
เอาขับรถดีๆดิล่ะโอ้ย
ขาน้องขาน้อง
ขาน้องหักเลย
โอ้
แม่นแม่นมัน
กระต่ายก็ถือรถส้นละล่ะกระต่ายก็เลยไปบ่เป็นละ โอ้ยโอ้ยกระต่ายกระต่าย
ไปเอาลูกบอลมากัน
เอาปล่อยติล่ะปล่อยมันแล่นติล่ะ
มันสิหมดทาน
อ่ะอันนี้อ่ะ
มันหลุด
คือบ่กดลง น้องเพลงครับมานี่แล้ว
ต้นกระต่ายปิวเลย จักสิเล่นอีหยังดอกเนาะเพลงเนาะ
น้องเพลงงง
อีหยังอยู่ของไต่วะ มีบ่
บ่มีดอก เอากระต่ายมา
โอ๊ยกระต่าย
แนวเล่นหลายโพด เล่นมาท่านเป็นน่ะท่านรุดอีกแล้ว มาน้องเพลงลงมาเล่นของเล่นแล้ว
เขาซื้อตะกาตะตะตะตาตะกะตามานำ
ไป
นี่เขาซื้อตะกา
จักบาท
บ่หู
ผู้ใดซื้อ
บ่น้องหมายถึงว่าสมมติ
โอ้ ใส่ของเล่นเอ้า น้องเพลงเตะของเล่น เพลงเตะของเล่นแล้วเออ
มึงเขายืนอยู่เหรอได้
ยืนตรงได้
ยืนบ่อยู่หรอก
อ่ะไป สั่งใครปะ สั่งใครสั่งใครจริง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 น้องเพลงสั่งใครเนี่ย
ลมได้
เอ้ย วายวายขาแข็งขาแข็ง ขาแข็งแล้ว
ขี่รถส้น ตายแล้วเออขี่รถส้น
ตายแล้วพี่แพรตายแล้ว พี่แพรตายแล้ว
ต้นเพลง
เจอมือหน่อย เอา เบิ่งน้ำเขาเดียวเบิ่งน้ำเขาเป็น
บ่ได้เอา มาได้รถน่ะมันเปื้อน ก็นึกว่าเราคุยกับไผ่จะเห็นแนมหนามาทางนี้
เยี่ยมหนาว่าทางนี้
เบ๊กเบ๊ก
จริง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 
มาสิส้น
จริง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  รถ
ทะเบียนรถหยังทะเบียนรถของเพลง
บ่หู เบิ่งก่อน
เบิ่งทะเบียนทะเบียนหยังป้ายแดงหยัง
ปลายฝาค่ะ
ไปป่า
ทะเบียนBFAST ซื้อมาจากเยอรมนีมันก็เลยเป็นป้ายทะเบียนนี่ ก่อนซื้อมาซื้อไทยเพลงนี่
ยายหน่อยคือใจดีแต่เนาะซื้อมาให้เนาะ
เพลงพูดพูดพูด
ซื้อมาให้น้องพันเอื้อยยึดเลย
ก็อยากที่บ้างอ่ะ
หนูต้องทัวร์ไปข้างหลังเนี่ยเด้อมันสิมีตอนไอ้กัน มีโชคเห็นบ่ที่เฮาใส่บางหัน
นี่เหรอ
เออมันจังสิบ่นางหนา
นี่ละลูกค้าไปยังสี่ละกูโกมันไปหมดเลยอ่ะ
เล็กอายุไม่ต่ำกว่า ไม่เกิน2 ปี
เอา
อันนี้มันเฒ่าแล้วเอาท่าโลก น้องข้างนอกเลย เสียบขาเนาะ เดี๋ยวยายเพลงยางได้เด้อเพลงจิตตามไปเอาเลยได้เนี่ย เพลงสิไปเอาเลยได้เนี่ย จึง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  กินข้าวยังมาเนี่ย กินข้าวแล้วบ่ จึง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 
สอง
ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
มันไปบ่ได้เลยก่อนเพราะว่าอันนี้มันต่ำ
ว้าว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  ว้าวว้าวให้น้องหมุน ให้น้องหมุนนะ เอาหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน
ขี่ปะขี่ปะ
ขี่
ขี่ปะ
ลาขี่ปะ
ไปปะ
ให้น้องขึ้น
ด้านออกบ่ขึ้นแล้ว
เขาเสร็จแล้วไม่เสร็จแล้ว
ครีมคือสีหอมๆหรือว่านะคะหอมให้เขาเย็น
คุณหมอ
เอาแล้วพี่หมอ
คุณหมอ จ้า น้องเพลงนั้นมาหาปูเลย คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามในได้จ้า ครูน้อย101จ้า bye bye น้องเพลง bye bye สิน้องเพลง น้องเพลง bye bye เบิ่งตลก